เปิดตัวเครื่องยนต์ตัวใหม่ของทิดวันนะครับที่จะมารับหน้าที่ขับเครื่องตีปั่นดินนะครับเครื่องตีปั่นดินของเราเนี่ยมันใช้งานหนักมากมันต้องใช้แรงเยอะเพราะฉะนั้นตัวนี้ เครื่องยนต์ tomitsu ตัว แปดจุดห้า แรง สองร้อยยี่สิบสาม ซีซี ตัวนี้เป็นตัวที่ทิดวันเลือกนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับลูกสูบขนาด เจ็ดสิบมิลลิเมตรนะครับช่วงชักอยู่ที่ ห้าสิบแปดมิลลิเมตรแต่นี่ไม่ใช่เหตุผลที่ทิดวันเลือกเครื่องรุ่นนี้เหตุผลหลักๆที่ผมเลือกเครื่องรุ่นนี้เพราะว่าดูนี่ครับเขามีเฟืองทดในตัวเองนะครับเฟืองทดสองต่อหนึ่งพร้อมกับเพลาเหล็กขนาด สิบเก้า มิลเครื่องสเปคนี้โดยทั่วไปนะครับเขาทำแรงบิดกันได้อยู่ที่ สิบสาม นิวตันเมตรนะครับแต่แต่เจ้าเนี่ยสามารถทำแรงบิดได้ถึง ยี่สิบหก นิวตันเมตร เสื้อสูบแล้วก็โครงเสื้อนะครับทำจากอลลอยคุณภาพสูงซิลิคอนที่บริสุทธิ์มากขึ้นเพื่อเพิ่มความแข็งแรงแล้วก็ระบายความร้อนได้ดีขึ้น ยี่ห้อนี้นะครับเขาขึ้นชื่อเรื่อง ความแข็งแรงงานหนักงานแรงต้อง tomitsu ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาประกอบแล้วก็ใช้งานกันกด save คลิปนี้เอาไว้คลิปต่อไปนะครับเราจะมาประกอบเติมน้ำมันเครื่องและเตรียมการใช้งานเครื่องนี้ใครที่สนใจอยู่กด save คลิปนี้เอาไว้แล้วติดตามทิดวันเกษตรด้วยนะครับ